สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนงลักษณ์ รุ่งศรีศศิธรนะคะ เป็นอายุรแพทย์ประจำ Healthmaster Clinic ค่ะ นั่งเยอะเลยค่ะ ประมาณ 8-10 ชั่วโมงต่อวันเลยนะคะ ค่ะ ปกติเวลาที่เรานั่งเก้าอี้เนี่ย แล้วเราทำงานกับคอมตลอดเวลาเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเรื่องแขนด้านขวา ตรงสะบักเนี่ยมันก็จะปวดเยอะนะคะ ก็คือเป็นออฟฟิศซินโดรมที่ทุกคนเคย น่าจะเคยประสบกันเวลาคนที่ต้องทำงานนั่งโต๊ะเป็นเวลานานๆนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องปวดหลัง ปวดหลังบริเวณด้านบน แล้วก็ปวดหลังบริเวณช่วงเอวค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยทดลองเก้าอี้มาค่อนข้างเยอะในท้องตลาด เก้าอี้ที่โดยส่วนตัวที่มองหาคือหนึ่งจะต้องนั่งนานๆได้โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องปวดหลังกับปวดสะบัก เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรานั่งเวลานานๆแล้วเราก็ใช้ลักษณะคือใช้คอมเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องการทำงานของกล้ามเนื้อด้านบนกับกล้ามเนื้อเอวการทำงานค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็จะกลายเป็นปวดปัญหาเรื่องปวดหลังเรื้อรังนะคะ เก้าอี้ที่ตัวเองมองหาคือหนึ่งจะต้องเป็นเก้าอี้ที่สามารถนั่งทำงานได้นานๆได้ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะลุกออกไปข้างนอกได้ตลอดเวลาเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ อันที่สองก็คือเวลาที่เรานั่งเนี่ยเก้าอี้ต้องมีความสบาย ต้องรองรับต้นขาได้ แล้วก็มีการระบายอากาศได้ดี เพราะว่าจะเห็นได้ว่าถ้าเรานั่งเก้าอี้ที่คุณภาพไม่ดีนานๆเนี่ยมันจะมีความร้อนเกิดขึ้นแล้วมันจะนั่งไม่สบายค่ะ เนื่องจากว่าเราต้องนั่งทำงานหน้าคอมประมาณ 8-10 ชั่วโมงต่อวัน ทำให้ทุกๆสัปดาห์เนี่ยเราต้องมีการนวดไทย นวดตรงสะบักนะคะ การนวดตรงเอวอย่างน้อยๆนะ2ครั้งต่อสัปดาห์ ตอนนี้รู้สึกว่าเรื่องปวดดีขึ้นมากๆ ลดการใช้ยาแก้ปวดได้ แล้วก็นวดเนี่ยเหลือแค่1ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ต้องอธิบายให้คนทั่วไปฟังก่อนว่า FDA คืออะไร FDA เนี่ยเป็น องค์กรขององค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการที่จะผ่าน FDA ไม่ง่ายเลย แต่เก้าอี้ตัวนี้มันเป็นเก้าอี้ตัวแรกที่เท่าที่ประสบการณ์ที่ตัวเองเคยเจอมาว่าเป็นเก้าอี้ที่ผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐ ซึ่งส่วนตัวเนี่ย ในฐานะที่เป็นอายุรแพทย์เนี่ยค่อนข้างให้ความเชื่อถือ แล้วก็เป็นการการันตีได้ว่าค่อนข้างมีคุณภาพจริงๆนะคะ เพราะว่าการผ่าน FDA เนี่ยไม่ง่าย คือออฟฟิศซินโดรมที่เวลานั่งแล้วมันมีอาการปวดเมื่อยด้านหลังเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เกิดจากการทำงาน ซึ่งแน่นอนว่ามันหลีกเลี่ยงการทำงานไม่ได้นะคะ คราวนี้ถ้าเราปล่อยไว้เรื้อรังเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในระยะยาว เพราะฉะนั้นการลงทุนเล็กๆน้อยๆ เช่นการซื้อเก้าอี้เพื่อป้องกันหรือว่าลดโอกาสการเกิดออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเป็นเรื่องที่คุ้มค่าแก่การลงทุน แล้วก็เป็นเราลงทุนหนึ่งครั้งเราใช้ได้ระยะยาว แล้วก็เป็นการแก้ปัญหาที่ค่อนข้างยั่งยืนค่ะ